ประเด็นเรื่องของควันหลงในการเลือกตั้งเราก็เสนอข่าวมาตลอดนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเรื่องของการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งบางหน่วยหรือบางจังหวัดนะครับกระทั่งมีการล่วงเลยบอกว่าเอาเอาทั้งประเทศเลยเป็นไงบ้าง ในที่สุดแล้วนะครับวันนี้เป็นประเด็นใหม่ที่ร้อนแรงกว่านั่นก็คือว่าเรื่องของบาร์โค้ด
อืม
ที่อยู่ในบัตรเลือกตั้งสสเขตสีเขียวแล้วก็สสบัญชีรายชื่อสีชมพูนะครับแล้วก็ประชามติแต่ไม่มี คิว อาร์ Code ครับ หลายท่านสงสัยนะครับเอาเป็นว่าตั้งแต่นะครับนักการเมืองนะครับคุณวิโรจน์นะฮะพรรคประชาชนอย่างนี้หรือแม้กระทั่งผู้สมัครส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคประชาชนนะครับอย่างเช่นคุณประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์นะครับผู้สมัครสสเขตแปดจังหวัดปทุมธานี วันนี้ก็ไปที่กกต.เลยนะครับนี่นะเอาสงสัยนะครับไปชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องผล ในการที่บอกว่ามีใบ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนได้ ในบัตรเลือกตั้งนะครับเป็น คิว อาร์ Code ที่บอกว่าติดอยู่กับเรื่องของต้นขั้วครับ พี่น้องประชาชนนะครับเข้าไปใช้สิทธิ์นี่นะเห็นไหมครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการฉีกบัตรให้ใช่ไหมครับอ้าวบัตรที่จะลงคะแนนแล้วก็เอาไปแล้วต้นขั้วเขาก็เก็บไว้ปรากฏว่านะครับ คิว อาร์ Code ได้มันเป็นตัวเดียวกันไว้อย่างนั้นนะที่นักการเมืองนะครับเขาร้องหรือไปกระทั่งนักวิชาการพอมันตัวเดียวกันไปปั๊บนะครับเอ้าแล้วยังไงอะครับการเลือกตั้งกำหนดก็กำหนดเอาไว้แล้วนะครับกฎหมายเนี่ยบอกว่าต้องเป็นความลับครับเอ้าแต่พอมันเป็นความลับอย่างเงี้ยพอมาต่อกันนะครับแล้วก็สแกนเข้าไปเนี่ยมันก็รู้สิครับว่าบัตรเลือกตั้งคนนั้นเบือเลือกตั้งนั้นๆนะครับว่าใคร ไปเลือกใครบ้างพี่น้องประชาชนเลือกพรรคกพรรคขอพรรคโน่นพรรคนี่ก็รู้กันหมดสิครับมันจะเป็นความลับได้อย่างไรเพราะฉะนั้นพอไม่เป็นความลับแล้วนะครับมันผิดกฎหมายผิดกฎหมายทำยังไงครับเลือกตั้งมันต้องโมฆะนะมันต้องล้มเลิกไปหมดเลยอันนี้มันชัดเจนว่าอย่างนั้นนี่นะก่อนที่จะไปดูนะครับว่าบัตรเลือกตั้งขณะนี้นะครับเขาต้องมี คิว อาร์ Code อะไรไงกกต.ท่านก็แถลงแล้วนะครับเมื่อประมาณสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมาแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตต่อนะครับ คิว อาร์ Code ที่ว่านี้กกต.ชี้แจงมาเป็นเบื้องต้นนะครับบอกว่าในการง่ายในการบริหารจัดการรวมทั้งนะครับเรื่องของการที่บอกว่าป้องกันในการที่จะบอกว่านี่นะมาทำผิดกฎหมายนั่นก็คือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ทราบได้แต่ คิว อาร์ Code นะครับมันสามารถที่จะสแกนตามตามเดิมนะครับที่ต้นสังกัดได้เช่นสมมติว่า คิว อาร์ Code นะครับในหน่วยเลือกตั้งนี้นะครับไปส่งตรงนี้เอ้าไม่ส่งมาแล้วสมมติไปส่งที่อื่นเนี่ยมันผิดที่เอามาตรวจสอบที่หลังสิครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชี้แจงจากกกต.แต่นักการเมืองผู้ร้องวันนี้นะครับสมทบเช่นเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยนะครับอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล รองหัวหน้าพรรคนะครับก็บอกอยู่เหมือนกันบอกว่าเรื่องนี้นะครับทีมกฎหมายกำลังมีการรวบรวมเนี่ยข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับเอ๊ะทำไมครับเนี่ยเมื่อก่อนนี่ครับก็บอกว่ามีมี คิว อาร์ code หรือมีอะไรแล้วแต่นะครับเขาเอาไว้ทำอะไรครับเขาเอาไว้ป้องกันนะครับเป็นเพียงรหัสลับป้องกันไม่ให้มีการล่วงรู้นะครับว่าบัตรนี้ไปอยู่ที่ไหนหน่วยไหนเขตอะไรไม่รู้ว่าใครลงคะแนนให้ใครแต่ปรากฏว่าข่าวนี้เอ๊ะมันมี คิว อาร์ code อย่างเงี้ยมันสอบไปในทางนะครับที่บอกว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ถามว่าถ้าเป็นเรื่องนี้จริงนะครับ
อืม
คนที่มีอำนาจนะครับว่าให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยทั้งหมดก็ได้ครับเป็นใครล่ะครับไม่ใช่กกตนะกกตนี่เป็นเจ้าภาพในการบริหารจัดการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นต้องร้องนะครับพรรคเพื่อไทยบอกต้องไปร้องโน่นครับ
ศาล
ผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินไม่จบเท่านั้นเองครับถ้าสมมติว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับรับเรื่องไว้เมื่อพิจารณาถ้าว่าโอเคนะครับต้องส่งไปไหนนะครับส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช
พิจารณาอีกทีนึงอันนี้เป็นแนวทางนะครับของพรรคเพื่อไทยที่จะทำรวมทั้งนะครับอาจารย์สศิตรธนาธิติโชติครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็พูดเหมือนกันนะครับเรื่องนี้มันต้องพิสูจน์นะครับ
่
พิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงไม่ให้มันเกิดปัญหานะครับเรื่องของการเรื่องรัฐธรรมนูญกับการเลือกตั้งเพราะว่านะครับถ้าหากพิสูจน์ทราบชัดเจนนะครับสืบไปแล้วว่าเอ๊ะนะครับบัตรเลือกตั้งเนี่ยที่ใช้กันอยู่ครับมันใช้ตรงกับต้นขั้วหรือต้นขั้วชัดเจนมีลำดับของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็ลายเซ็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหากพิสูจน์ได้เช่นนี้แปลว่าการเลือกตั้งนั้นไม่เป็นความลับอย่างนั้นเหรอเพราะว่าการเลือกตั้งนะครับในกฎหมายกำหนดว่าต้องเป็นความลับเอ๊ะแต่พออย่างนี้นะครับถ้าพิสูจน์แบบที่อาจารย์ว่านี่มันก็ไม่ลับสิถ้าอย่างนั้นมันอาจจะผิดก็ได้ไปอย่างนั้นนะอันนี้เป็นประมาณนั้นกกต.ก็ชี้แจงเรียบร้อยครับ
เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย